ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล เค จี ไอ นะครับสำหรับภาวะตัว SET Index ในรอบเช้านะครับก็ยังไม่สามารถข้ามบริเวณ หนึ่งสองแปดศูนย์ ได้เมื่อเช้าขึ้นไป test แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถปิดยืนเหนือได้นะครับก็มีการย่อตัวลงมาทำให้ในรอบเช้าก็ปิดบวกไม่ถึง หนึ่ง จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านนะครับโดยแรงซื้อหลักๆเลยนะครับมาจากกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับนำโดยตัวของ เอส ซี ซี ตามมาด้วยกลุ่มขนส่ง เอ โอ ที แล้วก็ตัวของปิโตรเคมีนะครับอย่างเช่นตัวของ พี ที ที ซี นะครับแล้วก็ตัว ไอ วี แอล ในรอบเช้านะครับก็มีการปรับขึ้นมานะครับทดสอบบริเวณ หนึ่งสองแปดศูนย์ ก่อนมีการย่อตัวลงมาทำให้ภาวะตัว SET Index รายได้ หกสิบ นาทีเนี่ย ยังเป็นรอบของการ throwback อยู่นะฮะก็คือลงมา test บริเวณ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ แล้วพยายามขึ้นไปทดสอบ high เดิมอีกครั้งหนึ่งที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด นะครับเราคงยังมองว่าตัวโมเมนตัมของตัว SET Index เนี่ยยังคงดูดีขึ้นนะครับหลังที่มีการข้ามนะครับกรอบตัว downtrend channel ขึ้นมา แล้วก็พยายามทดสอบกรอบบนของรูปแบบ sideway บริเวณ หนึ่งสองแปดสาม ตรงนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี มีการเคลื่อนตัวเหนือแกนศูนย์ขึ้นมานะครับอย่างไรก็ตามจุดสำคัญเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ย SET Index ควรจะต้องกลับมายืนบริเวณ หนึ่งสองแปดสาม หนึ่งสองแปดเจ็ด ให้ได้เป็นอย่างน้อย เพื่อจะเป็นการล้างภาพรอบของการแกว่งพักตัวในกรอบ sideway ที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับกรอบการเคลื่อนไหวนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยเรามองแนวรับที่ หนึ่งสองหกแปด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เป็นจุดสำคัญ บริเวณนี้ไม่ควรหลุดต่ำกว่านะครับเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่าเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งสองห้าศูนย์ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสามารถกลับมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งสองแปดสาม หนึ่งสองแปดเจ็ด โซนนี้เป็นอย่างน้อยเนี่ยโมเมนตัมจะดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวของ Most Active Value เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับตัวแรกจะเป็น Delta นะครับถัดมาเป็นปูนใหญ่นะครับ เอส ซี ซี นะครับปตทสผ K-Bank เราก็ตัว ไอ วี แอล เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Delta กันก่อนนะครับภาพของ Delta เนี่ย ต้องบอกว่ามีการข้ามกรอบบนของตัว Downtrend Channel ระยะสั้นมาแล้วแต่ว่าโมเมนตัมดูเหมือนว่ายังไม่แข็งแรงพอที่จะผลักดันให้ราคากลับตัวขึ้นไปนะครับล่าสุดก็พยายามลงมา test บริเวณแนวรับสิบวันอีกละนะครับแถวๆหนึ่งแปดหนึ่งตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้ไม่ควรหลุดละนะครับเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่านั่นหมายความว่าการ breakout ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นการ false breakout ไปหรือว่าการเบรกหลอกนะครับจะทำให้ราคามีการแกว่งปรับฐานลงมาอีกนะครับ คำแนะนำนะครับถ้ารับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยแนะนำตั้งรับบริเวณหนึ่งแปดหนึ่งนะครับแนวต้านหนึ่งเก้าเก้านะครับ cut loss เอาให้ไว้ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดตัวถัดมาเป็น เอส ซี ซี นะครับปูนใหญ่เมื่อเช้านี้มี volume เข้าพร้อมทั้งแท่งเทียนนี่มีการปิดเป็นแท่งเทียนเขียวๆแบบนี้ขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ ดูเหมือนว่า เอส ซี ซี เนี่ยผมคิดว่าน่าจะผ่านจุดพักตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงก่อนหน้าเป็นการพักในกรอบ sideway การข้ามตรงนี้เนี่ยน่าจะยืนยันละนะครับว่า เอส ซี ซี น่าจะเลือกทางขึ้นนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับเน้นการย่อพักตัวลงมาก่อนดีกว่าสำหรับการ trading นะครับผมคิดว่ารอย่อมาแถวโซนหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ดโซนนั้นค่อยกลับเข้าสะสมนะครับแนวต้านมองไว้ที่สองร้อยแปดถึงบริเวณสองร้อยสิบสี่แล้วก็ cut loss ให้ไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับเราตัวถัดมานะครับเป็นตัวปตทสผต้องบอกว่าสผเนี่ยดูดีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถข้ามนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้เราสังเกตได้ว่า high เดิม high ของราคาเนี่ยมันโดนกดลงมาต่อเนื่องเลยตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วนะครับรอบนี้เหมือนกัน ขึ้นมา test บริเวณหนึ่งร้อยสิบสามก็ยังไม่ผ่านนะครับทำให้ในรอบราคาเนี่ยมีการปรับฐานลงมาอีกแล้วนะครับมองว่าสผเนี่ยคง น่าจะปรับฐานลงมาต่อเดี๋ยวผมคิดว่าถ้ามีสถานะคงต้องขายไปก่อนนะครับรอรับแถวบริเวณหนึ่งร้อยห้าบวกลบตรงนั้นดีกว่านะครับ แนวต้านเนี่ยมองไว้ที่หนึ่งร้อยสิบสามแล้วก็ cut loss ให้ไว้ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับกลุ่มแบงค์นะครับอย่างตัว K-Bank เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับเราเห็นได้ว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนว่าจะเห็นการย่อตัวแล้วนะครับเพราะว่าแท่งเทียนเริ่มมีการเตือนนะครับว่าจะเห็นการปรับฐานอย่างตัวแท่งเทียน Shooting Star ที่เกิดขึ้น เมื่อ วันที่ วันที่วันที่ห้านะครับเดือนเดือนมกราคมนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าวันจันทร์นะครับทำให้ภาวะของปัจจุบันเนี่ย เริ่มดูเสี่ยงมากยิ่งขึ้นถ้ากรณี K-Bank เนี่ยหลุดต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยผมว่าต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่า กรอบ up trend ที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันจะล้างภาพไปนะครับจากเป็น up trend อาจจะเปลี่ยนเป็นลักษณะของการแกว่ง sideway ถึง sideway down ลงมานะครับดังนั้นคิดว่ารอให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนแถวๆหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดแปด ค่อยเข้าสะสมนะครับแนวต้านก็หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็ cut loss เราให้ไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สุดท้ายเป็นตัว ไอ วี แอล นะครับก็มาพร้อมกันนะครับทั้งกลุ่มเลยนะครับปิโตรเคมีนะครับ ไอ วี แอล จี ซี นะครับ ไอ วี แอล ค่อนข้างขึ้นมาแรงกว่าพอสมควรเลยนะครับช่วงก่อนหน้าเนี่ย มีการพักตัวในรูปแบบของ invert head and shoulder ในรอบสั้นๆนะครับคือราคามีการข้ามไปแล้วในรอบเช้าซึ่งตามมาด้วย volume ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับสูงมากกว่าค่าเฉลี่ยสองวันถึงสองเท่าค่าเฉลี่ยห้าวันถึงสองเท่าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการเบรกในรอบนี้ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับแต่อย่างไรก็ตามด้วยการปรับขึ้นมาแรงเนี่ยผมคิดว่าระหว่างวันคงมีการย่อตัวมาบ้างนะครับถ้า รับความเสี่ยงได้นะครับลงมา test บริเวณ สิบหก หก สิบหก เก้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับแนวต้านก็มองไว้ที่บริเวณสิบแปดบาทถึงบริเวณสิบแปดบาทแปดสิบแล้วก็ cut loss ให้ไว้ที่ สิบหกจุดสอง นะครับ สำหรับหุ้นเทคนิคในรอบบ่ายนี้นะครับเลือกเป็นตัว ที ยู นะครับรอบราคา ที ยู เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนหน้านะครับเป็นการแกว่งลักษณะ sideway up ขึ้นไป นะครับลงมา test บริเวณค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วเริ่มทำฐานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเช้านี้ก็ breakout ขึ้นไปได้อีกแล้วนะครับ volume ก็เข้ามาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ คำแนะนำนะครับคิดว่าถ้ามีการย่อระหว่างวันมาที่ สิบสองจุดเก้า ถึง สิบสามจุดหนึ่ง เนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับมองแนวต้านไว้ที่ high เดิมไปก่อนนะครับบริเวณ สิบสามจุดแปด สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็นี่ผิดทางเนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่าบริเวณ สิบสองจุดสี่ เนี่ยก็เรามองเป็นจุด stop loss ไปนะครับสำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ